ค่ะ สวัสดีค่ะเชิญนั่งค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันกับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ สอนโดยคุณครู THA. NUNYA เที่ยงธรรมนะคะ วิทยาศาสตร์ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง วันนี้เราจะมาเรียน เรื่อง โครงสร้างภายในโลกนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษอ่านว่าอะไรคะ Earth structure อ่าเก่งมาก อ่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่านว่า Earth structure อ่าแปลว่าโครงสร้างของโลกนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ สร้างแบบจำลองที่อธิบายโครงสร้างภายในโลกตามองค์ประกอบทางเคมี เดี๋ยวคุณครูพาเราไปทำกิจกรรม ค่ะ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มบทเรียนนะคะ คุณครูจะพาพวกเราทำการบริหารนะคะ ขยับกายเพื่อบริหารสมองเอามือขึ้นมาค่ะสองมือ โอเค ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือสองครั้งอ่ะสามสี่ให้ร้องเพลงตามคุณครูนะคะ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือตบตักตบไหล่ตบมือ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 อ่าโอเคอ่ะปรบมือ เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนนะคะ คุณครูอยากจะถามพวกเราก่อนนะคะว่า ภาพนี้เป็นภาพอะไร น้ำพุใช่ไหมคะ น้ำพุมีลักษณะอย่างไรคะ ลักษณะอ่าน้ำพุมาจากไหนคะ มาจากใต้ดินเพราะมันขึ้นมายังไงคะ มันขึ้นมายังไง มันพุ่งขึ้นมาจากใต้ดิน แสดงว่ามาจากแหล่งน้ำใต้ดินเนาะอ่าลักษณะของน้ำพุ มันขึ้นมาแล้ว คิดว่ามีอะไรบ้างที่ขึ้นมากับน้ำพุคะ มีฝุ่นละอองมี มีแก๊สมีความร้อนมีอะไรอีกคะ มีแร่ธาตุใช่ไหมคะ ที่เรามองเห็นอ่า อันนี้เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพโลกนะคะ โลกของเรามีลักษณะอย่างไร เป็นทรงกลมนะคะ ผิวของโลกนะคะ มีลักษณะอย่างไรคะ อ่ามันครุขระเพราะมันมีอะไรบ้าง มีป่ามีน้ำใช่ไหมคะมีดินอ่ะโอเคภูเขาและภายในโลกล่ะคะภายในโลกคิดว่ามันมีอะไรอยู่ตอนนี้เรายังไม่ทราบเดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะวาดโครงสร้างของโลกตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะวาดแบบจำลองโครงสร้างโลกโครงสร้างโลกในความคิดของเราเป็นอย่างไร ให้วาดลงไปประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะออกมานำเสนอชิ้นงานของตนเองนะคะว่าแบบจำลองที่เราสร้างขึ้นนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะนับหนึ่งถึงสามนะคะใครอยากออกมานำเสนอ ให้ยกมือก่อนโอเคนะอ่ะหนึ่ง สองสามอ่ะยกมือค่ะอ่ะจอร์ดค่ะคุณครูเห็นจอร์ดยกมือก่อนอ่ะปรบมือให้จอร์ดนะคะต้อนรับจอร์ดก่อน อ่ะให้จอร์ดแนะนำตัวนะคะ
ผมเด็กชายยากีวิชัย ผมจะมาบรรยายโลกในความคิดของผม
อ่ะประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะเดี๋ยวคุณครูถือให้นะคะอาชี้ให้เพื่อนดู
เอ่อ ข้างในสุดเป็นเป็นแกนโลก
ค่ะ
ตรงกลางเป็นเปลือกโลก แล้ว เอ่อนอกนอกสุดเป็นผิวโลกครับ
ปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
ครับ
ก่อนที่จะไปสำรวจ เรามาพูดถึงโครงการที่คุณครูให้เราไปอ่านมาเป็นการบ้านแล้วโครงการ เค เอส ดี วี นะคะก็คือโครงการที่เขาทำการขุดเจาะพื้นโลกลึกเท่าไหร่คะ กี่กิโลเมตร สิบสองกิโลเมตรเขาเจาะลงไปแล้ว ทำไมโครงการจะต้องหยุดชะงักคะเกิดอะไรขึ้น มันมีความร้อนและ ความดันภายใต้โลกทำให้เขาต้อง หยุดชะงักไปหยุดการเจาะไปดังนั้นนี่ก็เป็นหนึ่งหลักฐานใช่ไหมคะที่ไปสนับสนุนสมมติฐานว่าภายใต้ของโลกเรานั้นมันมีความร้อนมีอะไรคะ มีความดันใช่ไหมคะมีแรงดันอยู่ภายใต้พื้นโลกเราจะไปค้นพบในกิจกรรมต่อไปนี้ค่ะ ค่ะกิจกรรมการเรียนรู้ของเรานะคะคุณครูจะแบ่งออกเป็นฐานการเรียนรู้ทั้งหมด หกฐานด้วยกันนะคะโดยให้สมาชิกแต่ละกลุ่มแยกเป็นจับคู่กันนะคะ โดยที่ว่าให้ทุกคนเข้าศึกษาตามคำถามแนะนำในใบงานที่คุณครูให้ไป ทำหน้าที่เป็นนักสำรวจนะคะเพื่อสำรวจข้อมูลของแต่ละส่วนภายใต้โลกที่เราแบ่งอยู่เมื่อเสร็จแล้วให้กลับเข้ากลุ่มตัวเอง แต่ละฐานการเรียนรู้ที่คุณครูจะจัดให้ให้เราศึกษาฐานละประมาณ สองถึงสาม นาทีนะคะอ่าคุณครูจะให้สัญญาณกริ่งนะคะถ้ากริ่งดังแล้วให้เรากลับสู่ฐานตัวเองได้นะคะแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยๆจนครบ หกฐานเมื่อเสร็จหกฐานแล้วนะคะให้กลับมาหาเพื่อนของเราและทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อที่จะนำความรู้ที่เราได้มาไปสร้างเป็นโมเดลแบบจำลองโครงสร้างภายในโลกใหม่นะคะ ค่ะจากกิจกรรมนะคะสำรวจใต้พิภพนะคะเราทราบอะไรบ้างคะ เกี่ยวกับโลกของเราก่อนอื่นเลยโลกของเราประกอบไปด้วยกี่ส่วนคะ อ่าเป็นสามส่วนหรือสามชั้นนั่นเองชั้นนอกสุดเป็น ชั้นเปลือกโลกลึกลงมานะคะ เป็นอะไรคะ อ่าอ่าข้างบนก่อนเปลือกโลกชั้นบนต่อไปลึกลงไปอีก อ่าเป็นเปลือกโลกชั้นล่างนะคะลงมาอีกมีอะไรอีกคะ เป็นเนื้อโลกใช่ไหมคะเนื้อโลกมีลักษณะอย่างไรเอ่ย เนื้อโลกเป็นลักษณะยังไงคะที่เราไปสำรวจมาเมื่อกี้ ลักษณะของเนื้อโลกประกอบไปด้วยธาตุอะไรบ้าง มีซิลิคอนกับอะไรคะ กับอลูมิเนียมนะคะใช่แล้วเก่งมากต่อไปลึกลงไปอีกเป็น เป็น มีแกนโลกใช่ไหมคะแกนโลกมีองค์ประกอบอย่างไร องค์ประกอบก็คือ อ่ามี ธาตุเหล็กและนิกเกิลใช่ไหมคะสถานะล่ะคะสถานะของแก่นโลกชั้นในเป็น เป็นของแข็งแก่นโลกชั้นนอกล่ะคะเป็น ต่อไปนี้ครูจะให้เราสร้างชิ้นงานนะคะทำจากงานกระดาษทำเป็นโครงสร้างของ ภายใต้โลกนะคะว่ามีอะไรอยู่พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วไปลงมือกันเลยนะคะ
ในขั้นตอนสุดท้ายให้นักเรียนออกมาสรุปร่วมกัน เปรียบเทียบระหว่างแบบจำลองแบบเก่าและแบบใหม่ที่สร้างขึ้น และสรุปร่วมกันว่าโลกของเราประกอบไปด้วยโครงสร้างทั้งหมด สาม ชั้นด้วยกัน ชั้นนอกสุดก็คือเปลือกโลก ลึกลงมาเป็นเนื้อโลกและใจกลางเป็นแก่นโลกค่ะ ซึ่งสถานะและสสารที่พบก็จะแตกต่างกันไป การประยุกต์ใช้ความรู้เชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน การเคลื่อนที่ของเปลือกโลกทำให้เกิดเหตุการณ์ภัยพิบัติแผ่นดินไหว เช่น การเกิดภูเขาไฟระเบิด เป็นต้น มีการร่วมกันประเมินผลชิ้นงาน โดยให้นักเรียนมารับดาวคนละหนึ่งดวง เพื่อมอบให้เป็นกำลังใจของเพื่อนแต่ละกลุ่มค่ะ โดยเป็นการ Popular Vote สำหรับกลุ่มที่ได้รับดาวมากที่สุดจะได้รับรางวัลเป็นคะแนนโบนัสค่ะ การประเมินผลหลังเรียน ให้นักเรียนเล่นเกม Quiz Show เปิดแผ่นป้ายตอบคำถามค่ะ โดยมีกติกาอยู่ว่าหากเปิดในข้อที่เป็น หนึ่งร้อย ถ้าตอบถูกจะได้ หนึ่งร้อย คะแนน แต่ถ้าหากตอบผิดจะเสีย หนึ่งร้อย คะแนนค่ะ สวัสดีค่ะ วิธีการใช้นะคะ เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟลิปปี้ ดอท เน็ต และเข้าไปเมนู เกม Quiz Show หลังจากนั้นให้คุณครูไปกด This Template นะคะ เพื่อสร้างเทมเพลต และเราสร้างเทมเพลตขึ้นมาใน Google Sheet นะคะ กดทำสำเนาค่ะ หลังจากนั้นเราแก้ข้อมูลนะคะ ให้เป็นคำถาม สำหรับคำถามในช่องไหนที่คุณครูไม่ต้องการใช้นะคะ ให้ใส่เครื่องหมายกากบาท และคำถามที่ต้องการตั้งให้เป็นคำถามท้าทาย ให้ใส่เครื่องหมายดอกจันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ เผยแพร่ไปยังเว็บนะคะ ไปยังเมนูไฟล์ กดเผยแพร่ไปยังเว็บ และคัดลอกลิงก์เพื่อเข้าใช้งานค่ะ นี่คือหน้าตาของ Flippity Quiz Show คุณครูสามารถแก้ไขชื่อทีมได้นะคะ จากนั้นก็ลองทดสอบใช้ดู หากนักเรียนตอบถูกก็จะได้คะแนน ถ้าตอบผิดจะโดนหักคะแนนค่ะ ข้อใดเป็นคำถาม หากมีคำถามที่เป็นคำถามท้าทาย สามารถกรอกใส่คะแนนลงไปค่ะ ว่าต้องการเดิมพันกี่แต้ม ถ้าตอบถูกก็จะได้ตามที่เดิมพันไว้ แต่ถ้าตอบผิดก็จะโดนหักคะแนนค่ะ ทำง่ายใช่ไหมล่ะคะ คุณครูลองเอาไปใช้ดูนะคะ รับรองว่าเด็กๆต้องสนุกแน่นอนค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังคลิปของคุณครูธนัญญาเที่ยงธรรมนะคะ ขอบคุณค่ะ